มาทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bangkok Motor Show ครั้งที่ 44 ปี 2023 นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู หลายๆบูธนะครับผมนะว่านวัตกรรมต่างๆในปี 2023 มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเล็งก่อนนะว่าเฮ้ยบูธไหนน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนครับ ทุกคนผมมาอยู่ที่บูธ Kia ครับ Kia Carnival ตัวใหม่นะครับผมนะ รุ่น LX นะครับผมเป็นรุ่นต่ำสุดนะ 1.892 ครับ ดูรูปแบบก็แปลกตาเลยแหละต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมนะประตูเป็นประตูเลื่อนทุกคนนี่ กว้างขวางมากแน่นอนชัวร์โอ้โหดูภายในครับทุกคน ดูแถว2กับแถว3นี่กว้างมากทุกคนแล้วก็ สีภายในครับ โคตรโคตรเด่นเลยว่ะทุกคนดูดิ เนี่ย เนาะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เฮ้ยชอบว่ะเนี่ยแบบ แล้วราคามันจับต้องได้ทุกคน 1.892 โอ้โหนี่ได้
เหมือนกันเลยครับ
อีกนี่11ที่นั่งมั้งเนี่ยนะครับ
ดำๆที่เป็นเปียโนแบ็ค
ตัวนี้ครับ
มันจะเป็นดำด้านแทน
โอ้ Kia Carnival ตัวใหม่ตัวนี้ 1.892 นะครับผมนะ
แต่ไม่หนักเบา
นะ โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลยนะครับสำหรับ Kia Carnival ช่วงรุ่น SXL นะครับผมเป็น 2.594 ตัวนี้เราเคยดูกันแล้วเนาะแต่ว่าตัว 1.892 ตัวนี้ ที่ Kia เขาเอามาทำราคาในเมืองไทยเนี่ย ยังไม่เคยเห็นผมยังไม่เคยเห็นละกันนะครับผมนะ